ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่สามเดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในโคโลสีบทที่สี่ข้อที่สองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงขมักเขม้นอธิษฐาน จงเฝ้าระวังอยู่ ในการนั้นด้วยขอบพระคุณ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฟิลิปปีบทที่สามข้อที่เจ็ดถึงข้อที่แปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่ว่าสิ่งใดที่เคยเป็นคุณประโยชน์แก่ข้าพระเจ้า ข้าพระเจ้าถือว่าสิ่งนั้นไร้ประโยชน์แล้ว เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ ที่จริงข้าพระเจ้าถือว่าสิ่งสารพัดไร้ประโยชน์ เพราะเห็นแก่ความประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า เพราะเหตุพระองค์ข้าพเจ้าจึงได้ยอมสละสิ่งสารพัดและถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหยากเยื่อเพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ทุกครั้งที่แผนการหรือความปรารถนาของเจ้าถูกขัดขวาง จงใช้โอกาสนี้ที่จะเตือนตัวเองให้เข้ามาพูดคุยกับเรา การทำเช่นนี้จะก่อให้เกิดผลดีแก่เจ้าหลายประการ อย่างแรกที่แน่นอนคือ การอธิษฐานจะเป็นพระพรแก่เจ้า และช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเราและเจ้าให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น อย่างที่สองคือ ความผิดหวังเหล่านั้นจะถูกเราเปลี่ยนให้เป็นโอกาสสำหรับสิ่งต่างๆในชีวิตเจ้า ดังนั้นเจ้าจึงสามารถชื่นชมยินดีแม้ท่ามกลางความทุกข์ยาก เพราะรู้ว่าเราสามารถทำให้เกิดผลดีได้จากเหตุการณ์ทั้งปวง ลูกเอ๋ย จงเริ่มต้นด้วยการฝึกวินัย เช่นนี้กับทุกๆความผิดหวังที่เจ้าต้องเจอในแต่ละวัน บ่อยครั้งที่ความล้มเหลวเล็กๆน้อยๆกลับเป็นสิ่งที่ดึงเจ้าไปจากเรา แต่เมื่อเจ้ามองความล้มเหลวให้เป็นโอกาส เจ้าก็จะพบว่าเจ้าได้กำไรมากกว่าที่สูญเสียไปเสียอีก การจะทำเช่นนี้ได้ ย่อมต้องผ่านการฝึกฝน แล้ววันหนึ่ง เจ้าจะสามารถมีมุมมองเดียวกับอัครทูตเปาโลที่เขียนไว้ว่า เพราะเหตุคุณค่าอันสูงยิ่งของการได้รู้จักพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าถือว่าทุกสิ่งเป็นเหมือนเศษขยะ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
รักเพียงพระองค์ อยากบอกรัก รักเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนไป